ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ กดเลยครับ
เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ฝันดีฝันเด่นนักแสดงกู้ภัยใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน วันนี้ขอเคลียร์ดราม่าหลังเกิดความเข้าใจผิด ถูกกู้ภัยค่ายใหญ่ไล่ออกจากพื้นที่ตึกถล่มสตงพร้อมอัปเดตสถานการณ์ที่ผ่านมา 12 วัน ขุดพบชิ้นส่วนอวัยวะ และเจอเศษชิ้นเนื้อมนุษย์เส้นผม พร้อมเปิดโปงคาใจชาวเน็ต ปฏิบัติการล่าช้าทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และเสียงปริศนาที่หลายคนได้ยินว่าช่วยหนูด้วย ตกลงแล้วเป็นเสียงใครกันแน่ วันนี้ขอต้อนรับนักแสดงคู่แฝดกู้ภัยใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ฝันดีฝันเด่น
โอ้ยเท่มากพี่เล็กพี่ใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะคุย
ะ
นั่งเลยได้
แซ่บโชว์ขอต้อนรับนะคะ ทั้งพี่เล็กแล้วก็พี่ใหญ่ด้วยนะคะคือปกติแล้วรายการเราเดินเป็นพรมแดง
ค่ะ
วันนี้คุณกู้ภัยมาในพรมแดงนี่มองแปลกๆเหมือนกันนะคะเนี่ย
แต่เท่มาก
ครับ เป็นความรู้สึกภูมิใจมากที่ได้เดินพรมแดง
นะ เท่มาก
ครับ
เออ
วันนี้
ปกติจะเดินอยู่บนก้อนหินกับเหล็กเส้น
ใช่
เสียง
อุ้ยเสียงพี่เอ้ย
ครับ
ไปไหนแล้วพี่
เสียงแหบเสียงแห้ง
ไม่เห็นหนูชอบคนเสียงแหบเลยทำแบบนี้มาให้
อย่านะ เอาอย่างนี้เชิญทั้งสองคนนอนก่อนดีกว่าค่ะ
นั่ง นั่งค่ะคุณ
ได้เลยครับ
นั่งก่อน
นั่งก่อนนั่งก่อนพี่ชายของเราเองคุณผู้ชม
นั่งก่อน
แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook ของคุยแซ่บshow ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube Orange Mama ด้วย แล้วก็กดติดตามใน TikTok ให้เราด้วยนะคะ
ใช่แต่จริงๆก่อนที่เราจะคุยกันเนาะเป็นเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะอัปเดตเรื่องราวว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้เนาะ
พี่
ขออนุญาตแล้วกันนะคะรายการคุยแซ่บshow นะคะรวมถึงทีมงานทุกคนแล้วก็พิธีกรด้วยเนาะอยากจะขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียแล้วก็
ครับ
ค่ะ
กับครอบครัวทุกๆท่านด้วยนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกๆคนนะคะรวมถึงครอบครัวที่กำลังเฝ้ารอขอให้ สู้ๆต่อไปเนาะแล้วเป็นกำลังใจให้นะ
ยังไงเราก็ยังรู้สึกลึกๆว่ายังมีความหวังแหละถึงแม้ว่ามันจะแบบผ่านไปหลายวันแล้วก็ตาม
เนาะ
เพราะว่าตอนนี้เข้าวันที่ 12 แล้ว
ใช
ใช่ครั่บ
อัปเดตสถานการณ์วันนี้ก่อนเลยได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
อือฮึอ่ะ
ณ ตอนนี้อะค่ะ
และตอนนี้ก็คือว่าในพื้นที่เนี่ยในโซนเขาจะแบ่งเป็น4โซนอย่างที่ทราบกันนะ
ค่ะ
ก็คือว่าเขาก็มีการตามหาตลอดมีการค้น
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดย้อนไปเนี่ยเมื่อวานเนี่ยในโซน C เองเนี่ยก็จะมีการพบร่าง
อืม ค่ะ
นะครับตามที่เป็นข่าวมาแล้ว
ค่ะ
แต่ในส่วนโซนอื่นเนี่ยก็มีการปฏิบัติภารกิจ
อืม
นะครับแล้วแต่ว่าห้วงเวลาไหนเนี่ยจะเหมาะสมในอุปกรณ์หรือวัสดุหรือว่ากำลังพลแบบไหน
อืม ค่ะ
ค่ะ อย่างที่เราติดตามข่าวตั้งแต่วันแรกๆเลยก็จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่มีหน่วยงานหลายกลุ่มหลายประเทศเข้ามาร่วมมือกัน
อืม
แต่ละส่วนแบ่งหน้าที่กันยังไงอะคะ
ใช่ คำว่าเจ้าหน้าที่จากต่างประเทศเนี่ยก็จะเป็นทีมกู้ภัยนะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่ผมเนี่ยตอนที่อยู่เนี่ยก็ได้รับการประสานให้เป็น ล่าม
อืม
นะครับเป็นแต่แบบไม่ได้เป็นล่ามหลักแต่ก็เกือบจะอยู่ตลอดในส่วนหนึ่งซึ่งของผมเนี่ยก็ในทีมจะดูแลของอิสราเอล
ค่ะ
อือฮึ
อืม
ของประเทศอิสราเอลที่เขามา
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างในภารกิจที่เวลาเข้าสู่พื้นที่แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยของอิสราเอลเนี่ยเขาปฏิบัติ
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะร่วมภารกิจกับต่างประเทศหรือต่างชาติเนี่ย
อืม ค่ะ
มันต้องมีระบบมากมายที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ต้องไปสอบต้องไปนู่นไปนี่มากมายเพื่อจะได้เป็น
อืม
Instalac แต่อันเนี้ยเป็นระดับที่เรียกว่าเป็นหัวกะทิของการ Search and Rescue เลยของอิสราเอลมาฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
เราจะได้เห็นขั้นตอนการปฏิบัติของเขา
อืม
นะครับอันนั้นคืออิสราเอล
ค่ะ
และในพวกที่อิสราเอลเข้านั้นเนี่ยก็จะมีของทหารอเมริกันด้วย
อืม
ฉะนั้น การมา merge กันเนี่ยในจุดต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นการปฏิบัติกิจที่ มีความ complete มากเลย
อืม
แล้วที่สำคัญคืออย่างที่ทุกทีมในกู้ภัยไทยเนี่ยนะครับที่สามารถทำงานกับต่างประเทศได้ในกู้ภัยได้เพราะว่าเราเนี่ย
ค่ะ
ถูกฝึกและพัฒนาเนี่ยในรูปแบบเดียวกันกับสากล
อ
ค่ะ
เราเลยสามารถทำงานร่วมกันได้ใช้ภาษาเดียวกันของการกู้ภัย
า ค่ะ ค่ะ
ใช่
เลยทำให้เกิดความ smooth ที่จะ ทำงานได้
อาแล้วในส่วนของพี่ๆทั้งสองมันจะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนไหนหรือหน้าที่อะไรของเราที่ทำตรงนั้นนะคะพี่
เนี่ย
ก็เรียกว่าก็เป็นอาสาสมัครในส่วนหนึ่งที่เป็นอีก
ค่ะ
part หนึ่งนะครับที่เรียกว่าเข้ามาร่วมสนับสนุนภารกิจให้มีความก็เรียกว่าสมบูรณ์มากขึ้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยด้วยบทบาทหน้าที่ของทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยในสภาวะที่เกิดขึ้นเรียกว่าเป็นภัย
ค่ะ อืม
ตึกเนี่ยที่ถล่มไม่ได้เกิดจากการถล่มจากการก่อสร้าง
ค่ะ
ค่ะ
แต่การถล่มเกิดจากแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวอา
อืม
ฉะนั้นเราต้องทราบให้ดีว่ามันไม่ใช่ถล่มเอง
อ๋
อืม
แต่มันเกิดจากแผ่นดินไหวเราลืมไปหรือเปล่า
อ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการเขย่าจากใต้พื้นโลก10
อ๋อ
กิโลเมตรลงไปตอนแรกบอกเป็น 7.7 ตอนหลังมาเป็น
อา
8.2 ฉะนั้นเนี่ยตึกที่ถล่มลงมาเนี่ยแล้วมันมีตึกอื่นๆในกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ได้รับผลกระทบด้วย
แต่ตึกนี้ดันเป็นตึกที่ถล่มลงมา
ค่ะ
ก็เลยมีเหตุที่ทำให้มีผู้ที่ติดค้างอยู่ภายในเป็นจำนวนมาก
อืม ที่
ค่ะ
พูดอย่างนี้แปลว่าการทำงานก็จะไม่เหมือนตึกอื่นๆที่เราเคยทำมา
มันเหมือนกันเพียงแต่ว่าในระบบปฏิบัติเนี่ยหรือว่าระบบ ICS ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีการบริหารจัดการขึ้นเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างที่ใหญ่มาก
อา
อืม
ฉะนั้น
อืม
เมื่อมีตึกขนาดใหญ่มันสูงตั้ง30ชั้นนะ
ใช
จริง30ชั้นบางคน
่
มัน
มองจากภาพนึกว่ากองปูน
เหมือนเล็ก
กระตุ่มเดียว
เล็กๆนะ
ใช่
อุ
ฮะ
มัน
มันไม่ใ
๊ย
สูงมาก
ช่ตึก5ชั้น
ค่ะ
อย่างเมื่อปีก่อนก็คือที่กฤษฎานครที่เคยมีไฟไหม้และถล่มลงมา
ค่ะ
ค่ะ
ทับนักดับเพลิงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
หรือว่าปีก่อนนู้นที่คลอง5หรือปีก่อนนู้นที่สุขุมวิท
อืม อืม
อืม
อันนั้นน่ะก็คือจะชั้นมันจะน้อยกว่าแต่เนี่ยคือ30ชั้น
ค่ะ
อืม
โอเค
อืม
ปริมาตรมันอาจจะไม่หนักเพราะว่ามันยังสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
มันมีแค่ชั้นนั้นชั้น
ค่ะ
เนี่ยนะถามว่าแล้วเราไปอยู่ส่วนไหนเราก็ไปเป็นเครื่องมือหนึ่ง
อา
ของการเรียกใช้ปฏิบัติเมื่อมีเครื่องจักรหนักเข้า แต่เครื่องจักรหนักจะเข้าหลังจากที่ 72 ชั่วโมงผ่านไปแล้ว
อ๋อ
คือชั่วโมงมันมีค่านะ72 ชั่วโมงแรกเขาก็จะมีความหวังสูงสุดเลยว่าจะมี
ใช่ ใช่
ใช่
คนรอดจะช่วยได้
นั้นฉะนั้นเนี่ย
ใช่
man power power man ที่เขาเรียกกันเนี่ยก็คือพวกอาสาสมัคร
ต้องคน
ค่ะ
เข้าไป search ในสิ่งที่ไม่เรียกว่าไม่อันตรายจนเกินไป
อ
ค่ะ
เพราะว่ามันยังมีการสั่นไหวอยู่ใน
า
อืม
ตอนนั้น
ตลอดเวลา
ฉะนั้นสิ่งที่มองด้วยตาและในระยะประชิดที่สามารถหยิบจับต้องแล้วนำออกมาได้ ก็พึงปฏิบัติได้เลย
อา
ค่ะนอกจากหน่วยกู้ภัยกู้ชีพที่เข้าไปช่วยนะพี่เล็กพี่ใหญ่นะก็ยังมีหน่วยเคนายสุนัขเคนายเห็นบอกว่าตอนนี้ก็เตรียมตัวถอนกำลังกันแล้ว
ค่ะ
คือ K9 มาอยู่ตั้งแต่แรก ๆ แล้วแต่
ค่ะ
K9 จะมีทั้งภาคของเอกชน
ค่ะ
อืม
และก็มีของหน่วยงานรัฐ
ค่ะ
และก็มีของเมืองนอก
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือ K9 ของทางอเมริกาก็มา
อืม
อืม
ใช่ไหมครับ ฉะนั้น K9 เนี่ยเขาถูกฝึกต้องพูดกันตรงๆก่อนไม่ดราม่านะ
ค่ะ
K9 คือสุนัข
ค่ะ
เป็นสุนัขทั่วไป แต่มีการ training มีการฝึกมาเพื่อสืบเสาะเคาะค้นหา
อืม
อืม
ผู้ที่รอดชีวิตหรือสิ่งของ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เช่น ถ้าเกิดถูกมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อ่ะ
อ้าว
สมมติไง
ตัวนี้
ตัว
สมมติ
<laughs> ค่ะตัวนี้ค่ะ
นี้ ถนัด
อืม
คนเราถนัดไม่เหมือนกันเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
สัตว์ก็ถนัดไม่เหมือนกัน
อืม
ตัวนี้เขาอาจจะถนัด
อืม
ในเรื่องของการดม เนื้อหนังมังสามนุษย์
อ
อื
อืม
human
า
ม
แต่ผมฝึกมาด้วยกัน ผมอาจจะไปถนัดในเรื่องของการดมสิ่งเสพติด
อา
อ่า
ต่างๆก็ได้
ไม่เหมือนกัน
เขาถูกฝึกมา
ใช่ฉะนั้นเนี่ย
เออ
K9 เนี่ย มันมีดราม่าที่ว่าทำไมเข้าไปแล้วน้องไปเสี่ยง
อืม
ถูกไหมฮะ
โอ้ใช่ทุกคนเขาก็เป็นห่วงค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมา ก็เราก็เป็นห่วงแต่ในพื้นที่นั้นน่ะก่อนที่
อืม
K9 จะเข้าไป
อืม
มันมีการใช้ human ก็คือใช้มนุษย์เนี่ย
คนหมดแล้ว
ค่ะ
เข้าไปดูเบื้องต้น
เคลียร์
อา
อย่างเมื่อเช้านี้อย่างเมื่อเช้านี้เนี่ยก็ผมก็ก่อนที่จะมาเนี่ยก็ไป search ในโซน B
ค่ะ
แต่มัน search ต่อเนื่องมา 3 วันแล้ว เมื่อวานนี้ก็ search ซึ่งมีหมาตัว111เรียกเป็น 111 หนึ่งชุดเข้ามาก็เห่าตรงจุดที่เราเนี่ยขุดค้นขึ้นมา
อ่ะฮะหนึ่งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วนำสุนัข K9
อืม
เข้ามายืนยันเขาก็ดม เนี่ยเสร็จปุ๊บพอเจอเขาก็จะเห่า
อา
ค่ะ
ถูกไหมฮะเขาจะเห่าเห่า
ให้สัญญาณ หนึ่งครั้ง
อืม
แต่บางตัวเข้ามาเอาตัวที่สองเข้ามาเขาก็ดม พอเขาเห่าแล้วหันมามองเจ้าของ แล้วก็ทำท่า อย่างนี้เลย
อุ๊ย
คือ
ยืนยัน
ยืนยัน
ว่า
ใช่
ว่ามีในจุด่นี้
ว่ามีแนๆได้กลิ่นอ้อ
ใช่ทีนี้ก็ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย สมมุติตรงนี้เป็นปูนต่างๆ
แผ่นปูน
ยืนยันแล้ว นั่นหมายความว่ายืนยันครั้งที่สองจากคนแรกที่เป็นนักกู้ภัยเป็น
ค่ะ ค่ะ
K9
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นมันยังอยู่ลึกก็ขุดอีกขุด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 ตัดตัดตัดแยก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 บางขึ้น
อืม อืมอืม
ค่ะ
อืม
นำ K9 เข้าอีกรอบหนึ่ง
อืม
ก็เมื่อเช้าก็เข้ามา ก็ยังยืนยันอยู่ว่ามี
มี
อา
เขาโดนฝึกมาแบบนี้นะคุณผู้ชม
ใช่
ใช่
หลายคนในโซเชียลก็จะมีดราม่าว่าสงสารน้องน้องจะไปเหยียบหินปูนหรือเปล่าแต่ว่าเขาโดนฝึกมาแบบนี้เชื่อไหมว่าสุนัขเคนายบางตัวเวลาเขาค้นเจอแล้วเจอสัญญาณชีพนะเขาจะดีใจมากนะ
ใช่ ใช่
นั่นคือภารกิจเขาสำเร็จ
ใช่วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อยาก
อะ
ใช่
ช่วย
แต่ถ้าเกิดเขาเจอแต่ว่าไม่มีสัญญาณชีพแล้วเขาก็จะหงอยๆนิดนึงแต่ก็คือหน้าที่เขาเนี่ยแหละ
ครับ
ใช่
นะคะ
อืมๆ
ครับ คือทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่มีหน้าที่เพียงแต่ว่าหน้าที่นั้นถูกฝึกให้เป็นหน้าที่หรือว่าเป็นโดยธรรมชาติ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่เนี้ยเราเข้าใจในบริบทคนรักหมาเราก็รักหมารักแมวนะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นแต่มองว่าสิ่งที่น้องหมาหรือว่าเคนายได้กระทำนั้นเนี่ยมันคือเพื่อนมนุษย์
อืม
เพื่อลมหายใจเช่นกัน
อยากช่วย
ถ้าเกิดเรารักหมาหมามีลมหายใจ ก็ไม่ต่างจากที่เขาก็รักเรามีลมหายใจฉะนั้นเขาก็เข้าไปช่วย
อืมอืม
ค่ะ
อืม
และคนที่ดูแลเขาก็รัก
มันการ เทรนนิ่งกัน
ค่ะ
ไม่ใช่มองเขาเป็นเครื่องมือ
คน
ใช่ใช่
ใช่คนที่จูงหมาเคนายเข้าไปอ่ะรักเคนายตัวนั้นมากกว่าเราเสียด้วยซ้ำ
เขาดูแลดีนะชมพู่เคยเห็นนะเขาจะ
อืม
ใช่
มีบ่อน้ำให้เล่นมีแอร์ส่วนตัวมีการดูแลอย่างดีเพื่อให้เขาไม่เครียดอะค่ะ
เขาคือสมบัติที่ล้ำค่าของคนนี้
ใช่ใช่
ฉะนั้นเขาไม่มีทางที่จะปล่อยให้ลูกเขาหรือที่เรียกแทนว่าลูกหรือว่า
ค่ะ
หรือ partner หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เจ็บอยู่แล้วเ
อืมอืม อื
อืม
พียงว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
ม ใช่
แต่หลังจากนั้นเนี่ยต้องยอมรับเขาถึงพูดไง
เขาถึงต้องยอมรับในสิ่งนี้
ค่ะ
ฉะนั้นเขาอาจจะมีรองเท้าอย่างที่ว่าให้ใส่
ค่ะ
นู่นนี่นั่น
ค่ะ
แต่ผมก็ไม่รู้นะวัสดุอุปกรณ์ที่ทำมาเป็นรองเท้าให้สุนัขใส่เนี่ย
อืม
มันก็อาจจะถูกพัฒนามาแล้ว
ค่ะ
อืม
แต่เหมือนเราอะถ้าเกิดเราเป็นคนไม่ชอบใส่รองเท้า
เราก็รำคาญนะ
ใช่และสัตว์ก็มีสัญชาตญาณที่เขาไม่ได้
สัมผัสกายสัมผัส
ต้ องใส่รองเท้าไง
อ่
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
า
ใน feeling ของเขาที่จะเดินไปโดยเป็นเท้าเปล่าเนี่ย
อ่าเขาก็อาจจะสะดวกกว่า
เขาอาจจะเดิน แต่ในยุคนี้ดราม่าเยอะฉะนั้นมันอาจจะเป็น
ค่ะ
accessory หนึ่งที่ทำให้ drop ในเรื่องของดราม่าลง
อ่า
เนาะเห็นแล้วสบายใจทีนี้แสดงว่าปัจจุบันนี้เขายังไม่ได้ถอนกำลังทั้งหมดสำหรับ K9 ยังมีการช่วยอยู่หน้าพื้นที่
ยังอยู่ เป็นเคนายของราชการ
ก็มีของตำรวจนะที่อยู่ใกล้ๆฐานเราแล้วก็ที่เมื่อเช้าที่ขึ้นมาของตำรวจ
ค่ะ
ตำรวจอาริธราช
ใช่แต่ของเมื่อวานก็คือเป็นของแคนาดา
หนึ่ง
อืม
ที่เพิ่งมาก็มีเจ้าหน้าที่ของแคนาดามาแล้วก็มีเคนายหนึ่งตัว
ค่ะ
อืม
อ่าคือที่เราเห็นเนาะก็พี่ๆก็ใช้มือเปล่าขุด แล้วก็เจอด้วย
ใช้มือเปล่ากุดเนี่ยมันต้องอธิบายอย่างหนึ่งว่า ในซอกที่เราเจอหรือเมื่อได้เห็นหรือสิ่งที่ว่าเป้าต้องสงสัย
ค่ะ อืม
บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นที่โล่งเหมือนเราปลูกต้นไม้
ค่ะ
มันจะอยู่ในซอกในหลืบในแบบอย่างเงี้ยเหมือนเอาอะไรเนี้ยเห็นแล้วฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะเข้าไปฉลงแฉลงบางครั้งเนี่ยมันไม
มันจะเจ็บอะสิถ้างั้นหมายถึงเราจะโดนเขาอะสิถ้าเกิดเราใช้อุปกรณ์
่เอื้อ
เป็นไปได้หนึ่ง
มันเป็นได้หลายอย่าง
ใช่ไหมอืม
แต่ประเด็นเนี่ยเราก็ดูตามความเป็นจริง
หน้างาน
ค่ะ
แต่เราจะไม่สร้าง บาดแผล
อืม
หรืออะไรที่มันนอกเหนือจากที่เขาโดนอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการ
อื ม
มือ
ใช้มือ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเห็นโดนปูนกัดจนแดงกันหมดเลยนะทีมที่ช่วย
คือปูนก็จะอยู่ในเท้าตรงนี้
ค่ะ
มันจะเท้าเราใส่ทั้งวัน
เพราะมันเป็นฝุ่นปูน
คือเรื่องปูนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บางบอกว่าทำไมฝันดีฝันเด่นแม่งต้องมาเป็นวะดูดราม่าผิวคนแม่งไม่เหมือนกันไง
อืม อืม
อืม
ทำไมบางคนเป็นมะเร็งทำไมบางคนไม่เป็นบางคนเป็นเบาหวานบางคนไม่เป็น
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเราไม่ว่ากัน
ค่ะ
ใครเป็นสิ่งไหนก็ดูแลสิ่งนั้นให้หายไป
อืมอืม
ค่ะ
ครับย้อนมาการใส่ถุงมือ
อืม
ที่เราต้องช่วย
ค่ะ
คือเคสที่เมื่อย้อนไปเมื่อ4วันที่แล้วที่นำขึ้นมา กว่าจะได้เคสนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราผ่านขั้นตอนมากมายจากหลายทีมที่เข้าไป
อืม
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นมีการสับเปลี่ยนกำลังเมื่อไปถึงจุดหนึ่งที่ใกล้เคียงที่นำร่างออกมาได้เนี่ยมันคือจุดที่บอบบางที่สุดมันเลยมีความจำเป็นที่เราจะต้องใช้มืออย่างที่เห็นในภาพ
เนี่ยเนาะเออ
ครับ
ค่ะ
และภาพทั้งหมดที่ทุกท่านได้เห็นชมกันเนี่ยมันคือภาพการปฏิบัติการ
อู้อยู่ในซอกแบบว่า ค่ะ
ครับ
ไม่ได้เป็นภาพที่จะบ่งบอกว่าโชว์ผลงานของเรา
ค่ะ
อืม
แต่เราเนี่ยทำการบันทึกแต่หลังจากนั้นเนี่ยเป็นต้นมาช่วงระยะเวลา 3-4 วันไปเนี่ย
อืม
จะไม่มีภาพของใจถึงใจหรือว่ากลุ่มทีมอาสาสมัครของเราเนี่ย
อืม
ถ่ายทอดออกมาเลย
เขามีการสั่งห้ามถือว่าเป็นกฎ
อ๋อเขาไม่ให้
คือจะมีช่วงหนึ่งที่เห็นใน
ก็ท่านจะได้
ถ่าย
เพจ
เห็นแต่ตัวอักษรอย่างเดียวว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนเวลาอะไร
อ๋อ
ค่ะก็จะเห็นมีของภาพพี่เล็กด้วยนะที่เป็นภาพคลุมร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็มีการค้น ของมีค่าอันนั้นคืออะไรอะคะ
คือเคสนี้แหละ
ค่ะ
คือว่าต้องบอกนี่ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยพื้นที่ที่อยู่ในช่องเนี่ยมันเล็กมาก
ค่ะ
อืม
แล้วด้วยตัว body เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของธรรมชาติ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องขุดเนี่ยผมต้องอ้อมต้องเขาเรียกว่าเหมือนขอโทษนะมันจะต้องค่อมตัวเพื่อจะ เอามือคุ้ย
อา
อือฮึ
ค่ะ
เพราะว่าบริเวณศีรษะตรงคอตรงลงไปเนี่ยมันไปติดอยู่ตรงที่เป็นคานใหญ่
อื
อ๋
ฉะนั้นเนี่ย
ม
อ
ผมก็เลยร้องขอตอนแรกขอเป็นผ้าดิบสุดท้ายก็ส่งเป็นถุงมาเป็นถุงซิปก็เลยเอามาห่อหุ้มร่างกาย
อืม ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งเลย ไม่งั้นเนี่ยชุดที่ผมใส่ในวันนั้นเนี่ยจะต้องทิ้งละ
อืม
จะมานั่งวันนี้ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ หรือว่าสั่งไม่ได้
อืมอืม
แต่ไม่ได้ว่าไม่ได้ดูรังเกียจนะแต่มันคือเรายังคงต้องปฏิบัติอีกมาก
อีก
ค่ะ
เลยใช่ครับอันนั้นก็คือเป็นทรงนั้นและอีกอย่างหนึ่งในภาพที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นภาพพยาน
นาน
ประกอบวัตถุพยานหลักฐานได้เ
ค่ะค่ะ
อื
พียงแต่ว่ามันอาจจะเผยแพร่มาในรูปแบบวันไหนเวลา
ม ค่ะ
อืม
ไหน
อืม
อืม
ถ้าเกิดจะเรียกเรตติ้งเลยเนี่ยมันก็คงทำได้แต่ในมุมหนึ่งเนี่ยเหตุการณ์เมื่อเกิดขึ้นแล้ว มันผ่านไปแล้วเนี่ยบางครั้งเราเรียกกลับมาด้วยความคิดไม่ได้
อืมอืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีสุดก็คือกำหนดด้วยภาพคลิป
ยืนยัน
อืม
อืม
นะคะ
คือแต่จริงๆเอาหนูถามแบบไม่หนูไม่มีความรู้เนาะหนูแค่อยากรู้ว่าทำไมเขาให้เราถ่ายไม่ได้ถ้าเราเจอเหมือนแบบเราอยากรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงพี่เขาทำอะไรกันอยู่เขาไม่ให้ถ่ายเหรอคะ
คือปัจจุบันในโลกของโซเชียลเนี่ยมันมีปัญหาเยอะมันเลยอาจจะทำให้แบบว่าถ่ายติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเราอะ
ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงเราอะจะถ่ายเพื่อเอาไว้ ดูสถานการณ์นั้นๆว่ามันเกิดอะไรอย่างเช่นถ้ากำลังขุดอยู่แล้วมันมีเกิดการแคร็ก
อืม อืม ถล่มอืม
ถล่มขึ้นมาหรือว่าไงถ้ามันเกิดไปแล้วหลังจากนั้นเราจะดูมันเกิดจากอันนี้เราจะได้ศึกษา
ค่ะ อา
หรือว่ามุมนี้เป็นยังไงแต่
ค่ะ
ค่ะ
คำว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามนี่ให้คุณถ่ายได้
อา
แต่ห้ามเผยแพร่เราก็ไม่ได้เผยแพร่
ค่ะ
แต่ในเวลาที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยมันด้วยการจำกัดของระยะเวลาแล้วก็รวมถึงทีมเนี่ยเรา ไม่สามารถที่จะเอาคนไปถ่าย
ค่ะ
เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่
อืมๆๆทุกคนทำงาน
ด้วยอัตรากำลังพลที่เรามีอยู่ทำเท่าไหร่เอาเท่านั้น
คือเราเข้าไปใน
อืม
อืม
เราเป็นทีมเล็กๆนะเวลาเราเข้าไปเนี่ยด้วยเวลาเงื่อนไขที่เขาให้เราเข้าไปเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยแค่45นาทีเอง
อุ๊ย
ใช่
ในการเข้าไปค้นนะฉะนั้นเนี่ย
น้อยมากเลยเนาะ
ใช่กว่าจะเดินขึ้นกว่าจะปีนขึ้นแล้วต้องแบกอุปกรณ์อะไรพวกนี้เนี่ยฉะนั้นเมื่อไปถึงตรงหน้าเป้าหมายที่ยังไม่เห็นด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
มีแค่กลิ่นต้องสงสัยเนี่ย
ค่ะ
อา
ฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องรีบกระทำหลายอย่างเราจะไม่มีเวลามาถ่ายอะไรเลย
ค่ะ
ในมุมความเป็นจริงนะ
เออ
อือฮึ
เรา
แต่ถ้าเกิด
อืม
จะไม่มีคนตามมาถ่าย
ในมุม เรา
ค่
อะไรเงี้ย
ไม่มีอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยในมุมเนี่ยมันเลยเป็น
ะ
ข้อที่พอเข้าใจได้แต่ทีเนี้ย
ค่ะ
อืมๆ
มันก็อยู่ที่กระบวนการว่าการถ่ายทำหรือการถ่ายภาพนิ่งหรือคลิปเนี่ยต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้ที่อยู่ตรงจุดนั้น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มากกว่าอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณ
ใช่
อืม
แต่วิจารณญาณของคนปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืมก็จริง
จะเอายอดไลค์จะเรียกเรตติ้ง
มัน แตกต่างฉะนั้น
มันแล้วแต่คนที่กระทำอยู่ในเวลานั้นว่าเขาหมายผลยังไง
เขาก็เลยออกกฎมาไง
ห้ามซะดีกว่า
สังคมถึงต้องมีกฎ
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะอีกหนึ่งเรื่องที่บอกว่าเป็นประเด็นดราม่ามากๆเกี่ยวกับการช่วยเหลือในครั้งนี้นะคะหลายคนถ้าไม่ได้อยู่หน้างานไม่ได้เห็นภาพกองปูนที่มันใหญ่ยักษ์จริงๆจะบอกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ทำงานล่าช้าพอล่าช้าปุ๊บคนก็เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอยากจะเคลียร์ดราม่าตรงนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ อืม อืม
ก็มันเป็นสิ่งที่พูดยากมาก
ค่ะ
อืม
เพราะว่าในเงื่อนไขของมันเนี่ย ในบางมุมนะ
อืม
ในวันนี้เราอาจจะพูดได้แค่นี้แต่ในวันข้างหน้าเราอาจจะพูดได้มากกว่านี้แต่ถ้าเกิดพูดในวันนี้ได้เนี่ยในห่วงเวลาตอนแรกที่เราไม่สามารถใช้อุปกรณ์หนักได้
อือฮึ ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นเงื่อนไขของ72ชั่วโมงที่เกิดขึ้นเมื่อเกิดเหตุพังลงมาปุ๊บแล้วมีการตรวจสอบเบื้องต้นว่าน่าจะหรือเป็นหลักฐานเบื้องต้นว่ามีผู้ติดอยู่ภายใน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเราจะตีว่าทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยใต้นั้นเนี่ยเป็นผู้รอดชีวิตเป็นเพียงแค่ผู้ประสบภัย
อ
ค่ะ
แต่ยังไม่ดีแคลร์ว่าเป็นผู้ที่เสียชีวิต
า ค่ะ
ฉะนั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้องทำงานก็ได้ไม่ให้โครงสร้างเหล่านั้นเนี่ยเกิดการทรุดตัวหรือเปลี่ยนแปลงสภาพ
ค่ะ
จากการกระทำของมนุษย์
อา
อือฮึ
ด้วยการใช้เครื่องจักร
ค่ะ
เพราะถ้าใช้เนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่มันจะอะไรที่มันค้ำๆอยู่ด้านล่าง
มีโอกาส
ใช่
ที่มันเป็นโพรงช่วยคนอยู่มันอาจจะถล่มแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้
ถูก ถ้าเรา
ใช่
อืม
มองเหมือนดราม่าถ้าเรามองเหมือนในหนังซีรีส์อะไรเงี้ยถ้าคุณติดอยู่ในนั้นอ่ะแล้วมีก้อนอิฐเนี่ยที่อยู่บนหน้าคุณที่ยังไม่หลุดลงมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณอยากจะบอกกับเขาว่าอย่ากระแทกตรงนี้ลงมานะ
โอ้โฮ
ท่านอันเนี้ยเนี่ยแหละมันก็คือหลักการแค่นั้นเองเราถึงต้องทำด้วยความระมัดระวัง
ค่ะ
โอ
รอบคอบและปลอดภัยที่สุดทั้งนักกู้ภัย
้
อืม
แล้วผู้ประสบภัย
ค่ะ
มันเลยเกิดคำว่าล่าช้า
เออ
ค่ะ
ไม่มีหรอกในใจที่บอกว่าเฮ้ยเราเป็นกู้ภัยค่อยๆทำก็ได้
ไม่ได้
ใจของเราเนี่ยอยากจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นตลอดเวลา
คือพูดง่ายเวลาเรา
อืม
ออกจากฐานไปเนี่ย ความรู้สึกของเราอยากจะไปยืนจับมืออยู่กับคนผู้ประสบภัยด้วยซ้ำ
ค่ะ
เออ
แต่มันก็ทำไม่ได้เพราะมันต้องค้นหามันถึงมีคำว่า search and rescue ทีนี้ย้อนกลับมาว่าดราม่าที่เกิดขึ้นเนี่ยในเรื่องของที่บอกว่าทำไมล่าช้ามันก็ต้องแก้เป็นเปาะๆก็คือ72ชั่วโมงใช่ไหมแต่หลังจาก72ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มันคือขั้นตอนที่ระหว่างสถานที่เดียวกันแต่หัวอกคนละหัวอก
อืม
คืออะไรคะ
อืม
หัวอกของคนที่ บอกว่าเร็วกับช้ามันแตกต่างกัน
ถูก
อืม
เราที่กำลังทำอย่างสุดความสามารถแต่หัวอกที่เป็นคนผู้ที่เป็น
นั่งรอ
รออ่ะ
ที่รักนั่งรออยู่
ใช่
มันจะดูช้ากว่าปกติมาก
ใช่ใช่
ถูกไหมครับ
อืม
ถูก
แต่ทั้งที่ด้านในเนี่ยที่มีรั้วปิดอยู่เนี่ยด้านในเนี่ย เราทำอะไรมากมาย
อืม
บนเงื่อนไขแรงกดดันทั้งโครงสร้าง
ค่ะ
ทั้งนู่นทั้งนี่มากมายที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยในบริบทที่เกิดขึ้นเนี่ย เวลาของเราเนี่ยหรือความกดดันมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะไม่ได้พูดแก้ตัวไม่ได้ทั้งสิ้นแต่เรากำลังบอกว่าเราในที่นี้ผมไม่อาจเอื้อมที่จะไปแทนตัวของเจ้าหน้าที่แห่งรัฐนะแต่ผมพูดในมุมที่เราเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ไปนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ
ใช่
อืม
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่ให้ความหวังกับญาติผู้ประสบภัย
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยในกลุ่มของเราเนี่ยก็คือตั้งกฎกันมาว่าจะพยายามไม่เข้าไปพบปะพูดคุย
ค่ะ
กับญาติ
อืม เขา
สักเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าเราตั้งใจอยู่แล้วแต่เราให้ความหวังถ้ามันไม่ได้เป็นดังหวังเนี่ยมันจะยิ่งเลวร้ายเข้าไป
ค่ะ
ดังนั้นเรามีหน้าที่
อืม
concentrate ทำในสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วสิ่งที่จะเป็นคนตอบให้กับญาติได้นั่นก็คือหน่วยงานราชการ
ค่ะ
เท่านั้นจริงๆแล้วอ่ะ
เท่านั้นที่จะเป็นคนตอบ
จริงๆแล้วนะ คำตอบที่ดีที่สุด
อืม
สำหรับญาติ
อืม
หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับผู้ที่ติดในนั้นน่ะต้องเป็นหน่วยงานราชการเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะเป็นหลักฐานยืนยัน ในการตอบโต้ซึ่งกันและกัน
ครับ
ไม่ใช่แค่ใครก็ไม่รู้เดินมาบอก
อ่า
ค่ะ
รอดแน่ ฉันเห็นสัญญาณชีพฉันนู่นฉันนี่ไปสร้างความหวัง
อ่า
แล้วก็สร้างหลายอย่างขึ้น
อืม
ต้องแบ่งหน้าที่กันนะเนาะอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือคลิปคลิปหนึ่งที่มีเสียงใช่ไหมพี่เบนซ์
ครับ
โอ้ยหลายคนได้ยินนะ
อืม
ค่ะ
เสียงแบบช่วยด้วยหรือช่วยหนูด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากว่าตกลงเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายตกลงมีจริงหรือเปล่าตกลงโซเชียลทำขึ้นไหมหรือว่าใครได้ยินกันบ้างเดี๋ยวพี่ๆช่วยตอบคำถามหนูช่วงหน้านะตอนนี้เบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมา
ครับ
ค่ะ
ค่ะกลับมาคุยกันต่อเรียกว่าเป็นประเด็นเนาะ
ค่ะ
หลายๆคนถกเถียงกันใหญ่เลยว่าตกลงเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงพูดจริงๆของคนที่อยู่ในนั้นหรือเปล่า
โอเคผม
ขอเปิดคลิปหน่อยได้ไหม
เปิดคลิป
ขอดูสักนิดนึงละกันว่าเผื่อไม่มีใครได้ดูเนาะ
อาจ จะพอได้ยินกันไหมเนาะเดี๋ยวเรา
เพราะผมพูดเยอะแล้วเดี๋ยวให้เล็กตอบเอานะครับ
พี่ยังไม่ได้พูดเลยค่ะ
ตกลงพี่เล็กอะพูดเยอะไม่ใช่พี่ <laughs> เอาเรารอคลิปแป๊บหนึ่งนะคือ
ค่ะ
อ๋อให้รอก่อน
หลายคนกำลังอยากรู้ว่าตกลงใครพูดมีเสียง
คือ ถ้าเกิดคลิปที่เห็นนั่นน่ะ
ค่ะ
มันเป็นคลิปคืนนั้นเนี่ย มันเป็นคืนที่ใกล้เช้าแล้ว
ค่ะ
อืม
และเป็นคลิปที่ยกก้อนหินขึ้นโดยทีมอิสราเอล ผมกับไอ้น้องเอมมี่เนี่ยเป็นล่าม
ค่ะ
และคลิปตรงนั้นน่ะ ผมมาอยู่บนนั้นก่อน
อ่า
แล้วพอมันต้องยกขึ้นว่าน้ำหนักตันมันเยอะก็
อืม
ค่ะ
เลยถอยออกมารอด้านนอกนี้
ค่ะ
อ่ะมีเสียงมาละเดี๋ยวเราฟังกันก่อนนะ
มาคลิป
ถ้าคนที่ฟังทางโซเชียลจะมีเหมือนเสียงแว่วเบาๆว่าช่วยด้วยค่ะ เป็นเสียงผู้หญิงไกลๆนะคนที่อยู่หน้างานตรงนั้นเป็นเสียงแบบนี้ไหมคะ
อันนี้ที่ถ่ายเป็นชั้นหนึ่ง
ค่ะ
มันเป็นลานจอดรถ
ค่ะ
คือมองขึ้นไป
อืม
ผมอยู่ชั้นสองใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีได้ยินเสียงแต่ตรงนั้นผมไม่ได้ยิน
อืม
ก็อยู่ก็ได้ไม่ได้ยินอ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ยิน
เออคือ
อืม
คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะไม่ได้ยิน แต่ว่าคนถ่ายหรือว่าเสียงที่มันออกไป
เขา
บางคนเขาได้ยินแบบนั้น
ก็ตอนถ่ายก็คงไม่รู้
ไม่เอางี้พูดง่ายตามหลักวิทยาศาสตร์เรากำลังตามหาผู้รอดชีวิตอยู่
อ่า
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อมีเสียงแปลกปลอมขึ้น ในลักษณะเป็นการร้องขอ
อืม
นั่นย่อมทำให้คนที่อยู่แถวนั้นทั้งหมด มันจะต้องนิ่งเพื่อจะ
ใช่
เงียบ
ฟัง
ค่ะ
อ่าถูก
ถูกไหม
ถูก
มันจะไม่มีอาการยืนอย่างนี้แน่นอนมันทุกคนจะถูกคำสั่งโดยทันทีจากสรพว่าทุกคนเงียบ
เงียบ
อืม
เพื่อจะฟัง แล้วมันจะไม่เป็นแบบนี้
อ่าเข้าใจ
มันจะต้องตื่นตูมแบบหลายอย่างในการที่จะทำอะไรมากขึ้น
อืม
อ่า
นั่นคือ react เมื่อได้ยินเสียงคำว่าช่วยด้วย
อ่า
มันจะหยุดทั้งหมดการเดินการอะไรทุกอย่างทุกคนจะหยุดแต่เราไม่มีภาพแบบนั้นแล้ว
อ
ใช่
นะตอนืนั้นไม่มีแต่ว่าจริงๆเหตุการณ์แบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นจากการให้เงียบแล้วฟังก่อนหน้านี้เห็นบอกว่ามีคนเคาะขอความช่วยเหลือก็จะได้ยินเสียง
ม ค่ะ อีกอ่า
คือในข้อเนี่ยในข้อบ่งชี้มันมีหลากหลายมาก
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในบริบทที่เกิดขึ้นการเคาะหรือส่งเสียงที่ดังมาจากด้านในนั้นเนี่ยมันมีหลากหลายมากที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดผู้ประสบภัยอยู่ใต้นั้นยังคงมีเสียง เมื่อเราบอกว่ามีใครอยู่ด้านในไหม ส่งเสียงหน่อย ทุกคนจะหยุด ฟัง ถ้าเกิดเขามีเสียงเขาจะตะโกนมาเช่น ช่วยด้วยหรือคร
อยู่ตรงนั
บี้เบาๆ
อ่า
อืม
ใช่ไหมหรือถ้าเกิดเขาไม่สามารถจะส่งเสียงได้ด้วยอะไรก็แล้วแต่
ใช่
เราให้สัญญาณส่อง
เขาอาจจะมีมือที่ติดอยู่หรือว่ามีก้อนหินเขาก็จะหยิบขึ้นมาเคาะ
อืม
เราก็จะให้สัญญาณเหมือนบอกเขาเพราะอาจจะสติเบอร์หรือว่าถ้าพูดไม่ได้
ค่ะ
มีหินหรืออะไรที่อยู่ข้างตัวให้เคาะให้สัญญาณเรา
อืม อืม ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้น
อ่า
ใช่
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ ปกติถ้าเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราก็จะบอกให้เขาทำอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
มันเป็น pattern ของการทำ
เออ
rescue
ครับ
การทำอยู่แล้วเออจริงๆจะบอกว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะ
ค่ะ ไม่ง่าย
แต่ละเรื่องที่เขาทำเนี่ยถึงกับต้องนี่ขนาดเขาทำกันจนแบบจะพูดว่ามืออาชีพก็ได้นะเพราะเขาทำมาหลายสิบปีแล้ว
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าตอนแรกที่ดูในข่าวเราเห็นว่าเหมือนกองมันเล็กแต่30 ชั้นน่ะพอหลังๆคุณผู้ชมจะได้เห็นละที่รถเข้าไปช่วยขุดรถแค่นี้กองสูงท่วมขึ้นไปเท่านี้คุณผู้ชมเห็นไหม
เออ ไม่ง่ายอ่ะ
บางคนก็จะบอกว่าทำไมข้างล่างเจอแต่เหล็กไม่ไปถึงข้างบนออกมาก่อนล่ะซึ่งมันยากมากเนาะพี่เนาะ
มัน
ยากยาก
มันต้องเป็นตามขั้นตอนอ่ะ
โลกจินตนาการกับความเป็นจริงบางครั้งมันไม่สอดคล้องกัน
อื
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ย
ม
ในมุมเนี้ยเราจะไม่ก้าวก่ายจินตนาการของคนอื่น
ค่ะ
วันนี้เรามาคุยในเรื่องจริงที่เกิดขึ้นดีกว่า
อืม
นั่นคือตึกที่สร้างโดยซีเมนต์และเหล็กสูง30ชั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยมันพังลงมา
อืม อืม
30 ชั้นอ่ะมันพังลงมาเหลือแค่นี้
อืม ค่ะ
ฉะนั้นมวลของมันมันจะหนาแน่นมาก
ค่ะ
และเหล็กเนี่ยมันแหลมคมมันอันตรายมันทั้งหักทั้งแทงและตัดฉะนั้นเนี่ยนักกู้ภัยที่ขึ้นไปหรือใครก็แล้วแต่ มันมีโอกาสเสี่ยงหมดที่
ใช่
ค่ะ
เกิดขึ้น
อืม
ใช่ คือเอาง่ายๆเลยว่าคือตอนเนี้ยนอกจากใช้แรงแล้วตอนเนี้ยบางทีมก็คือต้องไหว้เจ้าที่กันแล้วอะ
ถูกต้องต้องใช้เขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทาง
อ๋อ เออ
อืม
ต้องช่วยเปิดทางแล้วแต่อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันเพราะว่ามีเรื่องอีกหลายเรื่องที่จะต้องถามสองคนนี้นะคะทั้งพี่เล็กและพี่ใหญ่เลยเมื่อกี้นี้เกริ่นเอาไว้แล้วบอกว่าตอนนี้พี่ๆถึงขนาดก็ต้องจุดธูป
คือด้วยความเป็นประเทศไทยนะ
ค่ะ
เมืองไทยเขาก็ต้องมีพิธีกรรมหลายอย่าง
อืม ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นเขาเรียกแรงยึดเหนี่ยว
อืม
หรือว่าเป็น the last hope ก็ได้บางครั้งใน
ใช่ใช่
อือฮึ
ความรู้สึกของคน
ใช่
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในเมื่อสิ่งที่เห็นด้วยดวงตาเนี่ยว่าการก่อสร้างผู้ผิดการรื้อค้นทำแบบทำการค้นหา
ตา
ค้นหาค่ะ
เนี่ยมันดูช้าไม่ทันใจเหมือนที่บอกเนี่ย
ค่ะค่ะ
หรือว่าเอ๊ะ มีผีบังตาไหม
อ่า
มีนู่นนี่นะ
มีนู่นมีนี่ไหมใช่ป่ะมันก็เป็นเรื่องปกติของ
อ่า
เจ้าที่ไหม
ประเทศไทย ใช่
ค่ะ
อืม
ก็เมื่อเช้าเขา
ก็ต้องจุดธูป
พวกญาติๆก็มากันซึ่งก็เดินผ่านทางเราไป
อืม
ก็เลยให้น้องวิ่งไปดูตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งก็เรียกว่าจะมาทำเรื่องพิธี
ค่ะ อะไรเกี่ยวกับอะไร
มาขอขมาหรืออะไรหรือเปล่าด้วย
อ่า
ค่ะ
ครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ก็ เขาก็จะขอเจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดทางให้เราหน่อยนะขอ
ใช่
ก็
ให้เราหาเจอ
แต่เรื่องนี้เป็นผมในมุมผมตอนนี้นะเพราะว่าเมื่อเช้าที่เกิดขึ้นตอนมุดเข้าไป
ค่ะ
อืม
ให้ฟิลมุดเข้าไป ในบริเวณนั้นนะมันจะสีปูนมันจะเหมือนกันสีเทาแต่มันจะมีอยู่ก้อนหนึ่งที่สีแตกออกไปที่จะดูเหมือนเป็นอมน้
ค่ะ อ่ะ อ่ะ
ค่ะ
ำฟิลบอกพี่อย่างนั้นรอแป๊บนึงผมจะเอื้อมสุดมือ ให้ผมว่าจับตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆมันมันก็เอื้อมไป หาย
ฮะ
ก้อนหินตรงนั้นอ่ะก้อนนั่นอ่ะอยู่ดีหายไป
ที่จับหลังมันอะเพื่อจะเอื้อมไปหยิบแต่มันบอกหินอันเนี้ยจะเบียม
เอื้อมไปหยิบ แต่ เรามองไม่เห็นแต่มันเห็นเพราะมันแคบมันต้องเอาหัวมุดลงไปแล้วก็
หยิบ
อย่างเงี้ย แล้วผมจะถึงแล้วพี่พอเดี๋ยวปุ๊บขึ้นมาแล้วมันระหว่างที่มันเหมือนมันล้าสายตา
หาย
พี่เดี๋ยวจะถึงแล้วปุ๊บอ่านไปหายไปแล้ว
เฮ้ย
อืม ก็มีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้น
แล้ว
เนาะ
ยังอยากรู้อีกอ่ะมีปาฏิหาริย์อะไรให้พวกเราได้ตื่นเต้นอีกไหมคะพี่
ก็อยากคำว่าปาฏิหาริย์เนี่ยทุกวันเนี่ยยังคงอยากให้มีปาฏิหาริย์ให้มีผู้รอดชีวิตมากที่สุด
นะ
พวกเราก็มีความหวังเช่นนั้นเหมือนกันนะคะจริงๆพี่เล็กพี่ใหญ่เนี่ยก็เห็นช่วยเหลือคนมาหลายเหตุการณ์เหลือเกินครั้งนี้พวกเราก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ผ่านพ้นครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
คะ